เวลาเดิน น้องเฟิร์สมาจากสุโขทัยนะครับร่วมแข่งครั้งแรกกับเราไม้กินมีดมีดกินไม้ดีมากครับ
ครั้งที่สี่นะครับ กีฬาที่ พร้อมแล้ว
ไม้ขยับครับช่วยช่วยช่วยดันริมนิดนึง ช่วยดันริมนิดนึงดันริมนิดนึง
ศูนย์ศูนย์
ดันเลยดันเลยอ่าดันริมนิดนึง
ครั้งที่หนึ่ง
ฟันเลย โอ้ไม้อันนี้ดีครับฟันเลยเอาให้นาน
ห้า
มีดกินไม้ดีมากครับ อีกสองที่ขาด
ศูนย์
ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้วใส่ เรียบร้อยอีกทีนึง
สอง
ใส่หมดเยี่ยมเชือกครับเข้าช่อง ยังอยู่รถสิบ
ห้า
สองที่สองที่ หนึ่งสองเต็มดำเดี๋ยวเดี๋ยวดำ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 ทีเดียวดำ ขาว ลบห้า
ครั้งที่สาม
สี่ลูกใจเย็นหายใจลึกหนึ่งศูนย์
ต้องต้อง ดูเป้านะครับพร้อมแล้วนะครับ
ไม่ขาดศูนย์ ดูที่ขาดได้ห้าแท้
ศูนย์
เอาแท้
ศูนย์
ได้ ได้เอาตัดก่อนใจเย็นใจเย็นนิ่งๆสมาธิ
ท้าย
เหลือสามเหลือสี่ลบยี่สิบ เต็ม นะ ใจเย็นครับใจเย็นนิ่งๆเวลาเหลือเยอะได้ ได้เชือกเชือกสี่ครั้ง ใจเย็นครับหายใจลึกๆครับหนึ่งไม่ขาดครับเป็นด่านนะครับ
ศูนย์
ถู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 
สอง ต่อไปนักกีฬา
ถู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  ขยี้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  เป็นด่านบังคับนะครับถ้าไม่ขาดจะไปไหนไม่ได้ เราได้ตรึงคุณไว้ในด่านหันเชือกแล้ว เป็นกติกาของเรานะครับ เวลาเดินอยู่นะครับ
เป้าบนก่อนนะครับ เป้ากลางแล้วก็เป้าล่างนะครับ ถ้าใครคว้างเป้าบนเป้ากลาง สง
สัยจะได้ร้องเพลงให้นะครับเนี่ย
พร้อมแล้ว
ฮัลโหล
สามเมตรพร้อมแล้วคว้าเป้าบน
อันแรกยังไม่ขาด ตัวแรกต้องขาดให้ ขาดแบบขาดไม่เหลือเยื่อใยเลย
เป้ากลาง
ขาดขาด
เป้าล่าง
ไม่เหลือเยื่อใย เอาแบบขาดไม่เหลือเยื่อใย ไม่มีไมตรีจิต
ศูนย์
เชือกครับผ่านเชือก
ศูนย์ เป้าหนึ่งนะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ เป้าสองนะครับ
ถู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  ถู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 
สี่ เป้าสามนะครับ สาม สี่ ศูนย์ต่อไปเป้าที่สองครับระยะสามเมตร
ถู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  ถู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 
ว่า
ถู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 
ว่า
ถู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  ถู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 
สี่ สาม
ถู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 
เก้าที่สอง
เป็นด่านบังคับนะครับ
สี่ สี่
เอาให้ขาดครับเอาให้ขาด
เก้าที่สาม
เป็นคนแรกหรือเปล่านะครับที่จะได้ฟังเพลงนี้
สี่ ศูนย์ ต่อไปขยับที่ระยะห้าเมตรนะครับ
ที่ตอนมันหลุดจับได้ไหม
ห้าเมตรเก้าบน ครั้งที่หนึ่ง
ถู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 
พร้อมแล้วฟาดบนลงล่างพร้อมแล้วฟาด เข้ากลาง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เก้าที่สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ เก้าที่สาม ศูนย์สี่ห้า ห้าเมตรครั้งที่สองครับ
ยอมไหมยอมไหม
พร้อมแล้ว ฟาดเข้าบน เข้ากลางครับ
ยอมครับยอมลุยลุยเอาให้จบ เสียขาตาย เมืองทองเมืองว่าเมืองไทย
ทางที่ยอมครับระวัง ไม่ต้องไปรอบ ทำหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เก้าที่สอง ศูนย์ห้าศูนย์ เก้าที่สาม ศูนย์สามสาม ไปที่ระยะหกเมตรนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ ด่านที่สอง
สู้หน่อยพี่สู้หน่อย
เวลาก็ไม่ได้ ข้าแรกครับเดินนี้พร้อมแล้ว เข้ากลาง
กติกา ของเราของเราคุยไว้แต่ต้นแล้วนะน้อง
ระวัง
ว่าด่านนี้เราจะผูกขาท่านไว้ ที่ด่านนะครับ
เพื่อจะตั้ง
เป็นด่านที่นิ่มๆ
เอาที่หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ข้อที่สองครับ
ไปหนึ่งแล้วอีกเรื่องอีกเรื่อง
ศูนย์ ศูนย์สี่
ทุกไป ทุกไปทุกไปอย่าย่อท้อเป็นกำลังใจให้ครับ
ข้อที่สาม สาม
เป็นกำลังใจให้ครับ
ศูนย์ศูนย์
สนามครั้งแรกก็อย่างนี้ครับป๋ายิ่งเล็กกว่านี้ครับสนามแรกเละเลยเป็นโจ๊กป๋าเป็นโจ๊กของเราได้ขนาดนี้สวยงามแล้วครับ
ไปเจ็ดเมตรครั้งที่สอง ท้าย นะ เวลาเข้าที่
อีกทีเดียวฝั่งนี้ฝั่งนี้
ว่า
เออฝั่งนี้เอาไม่ได้ครับเอาไม่ได้
กด
ตาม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 แผลเดิมแผลเดิมแผลเดิม แผลเดิม โอเคตัดตัดสองตัดสอง
ตัดสองผ่าสี่
ไป
ผ่านครับ ไหวไหวไหมไม่ไหวยอมนะครับอย่าฝืน
เดี๋ยวนะครับ
ไป
เอาที่หนึ่ง
โอเคพาครับพา
ข้อใต้ข้อ
พาเอาคนโคนครับคนโคน
สาม ศูนย์ ศูนย์
หายใจลึกๆหายใจลึกๆโอเคใช้มือลงประคองได้ครับ
เอาที่สอง ศูนย์ ศูนย์
ไม่ไหวบอกนะครับ
ศูนย์
ไม่ได้ครับ
เอาที่สาม
อย่าถือสาผานะครับเราสนุกสนานร่วมกันนะครับ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขอบคุณนักกีฬานะครับ
วัตถุประสงค์ของกลุ่มคือสืบสานส่งเสริมและพัฒนานะ
ศูนย์ ศูนย์
ไม่ได้นะครับ
ครับ เรามาร่วมพัฒนามีดไทยไปด้วยกันนะครับ
ไม่ได้นะครับผ่านแล้วครับยกมีดแล้วครับ
โอเคใจเย็นๆใจเย็นๆ ป๋าสนามแรกนี่ป๋าลิ้นน้อยเลย สู้สู้
ต่อไปนักกีฬา
สู้สู้น้องเฟิร์สสู้สู้เฟิร์สสู้ตายเฟิร์สไฟลายสู้ตายสู้สู้อีกทีนึง
ที่สองคือชื่อ
เฟิร์สสวยงามเต้ขอเสียงปรบมือให้เฟิร์สด้วย โอเค
ขอเชิญนักกีฬาบ้างมีครับ โนสปินนะครับ
เพลงนี้เตรียมไว้ช่างใหญ่นะครับให้น้องเฟิร์สมารับไปก่อน
ขอและที่นักกีฬานะครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยพี่เอาหน่อยเอาหน่อย
โนสปิน
เอาหน่อยไกลแล้ว
ขอและที่นักกีฬาหน่อยเลย
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เราเป็นกำลังใจให้เฟิร์ส
ใบละที่นักกีฬา
เดินทาง
โนสปิน
เราจะได้รู้ว่าการงานแข่งขันของเรา
ที่เหลือ
ต้องมาพังพี่ทำเองครับพี่นะ
การหลบประสาทอยู่ตรงไหนเราจะได้รู้ความน้ำอยู่ตรงไหนเราจะได้รู้เราจะได้กลับไปพัฒนานะครับ เพราะพวกเราคือแก๊ง อี เอฟ แห่งประเทศไทย สืบสาน
สุทธิพร
ส่งเสริม
สุทธิสุทธิยาสมโภช
และพัฒนา มีดไทยให้ก้าวไกล
ใช่
สู่สากลก่อนเวลา
ก็ สมโภช ขอเชิญ